อาหนึ่งค่ะคำนับน้อม ต่อพระครู ผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสาสน์ทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอันให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และการุณา บ่เอียงเอ็น เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ให้ฉลาดและแหลมคม ขจันเขลา บรรเทาโม หาจิตมืดที่งุนงง กังขาหน้าอารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศหน้าแดนไกล ควรหนึ่ง และตรึงใน จิตตน้อมนิยมชม
เป็นเด็กดีนะลูกนะ